สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำแข้งใหม่ที่มีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ ที่ทัพกิเลนผยอง muangthongunited เสริมทัพเข้ามาในโควต้าอาเซียน เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ในการสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง กับทางด้านของจาคอบวิลเลียมมาเลอร์กองกลางตัวรับเท้าขวาชาวสิงคโปร์วัย ยี่สิบสี่ ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร โดยจาคอบมาเลอร์นั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพัน ที่เมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก โดยคุณพ่อของเขานั้นเป็นคนเดนมาร์ก และคุณแม่ของเขาเป็นคนสิงคโปร์ แม้จะเกิดที่เดนมาร์ก แต่ก็ต้องย้ายที่อยู่ตามงานของคุณพ่อของเขา โดยเริ่มจากการย้ายมาที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย และพออายุได้ สี่ ขวบ เขาได้ย้ายมายังสิงคโปร์ เจ้าตัวเริ่มก้าวเข้าสู่วงการลูกหนังกับสถาบันกีฬาฟุตบอลแห่งชาติของสิงคโปร์ หรือ เอ็น เอฟ เอ โดยยาคอบนั้นได้ลงแข่งขันในรายการหนึ่งของสิงคโปร์ ภายใต้ชื่อ เอ็น เอฟ เอ ในลีกสำรองสำหรับทีมเยาวชน ในชื่อพรามลีกของสิงคโปร์ เขาลงสนามไปทั้งหมด สอง นัดให้กับทีม ก่อนที่ในปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวจะก้าวเข้าเป็นดาวรุ่งของสโมสรยังไลออน ที่ตอนนั้นมีกุนซือที่เป็นตำนานดาวยิงทีมชาติสิงคโปร์ อย่างฟานดี้อามัดคุมทัพอยู่ก่อนที่ตัวของยาขอบนั้นจะได้ลงสนามนัดแรกในชีวิตการค้าแข่งในเกม เอส ลีก สิงคโปร์นัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล ในเกมที่ยังไลออนเปิดบ้านแพ้ให้กับเกลังอินเตอร์เนชั่นแนลไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด โดยเกมนัดนั้นยาขอบมาเลอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหลัง ก่อนตัวเขานั้นจะได้ยึดตัวจริงอย่างต่อเนื่องถึง สิบ นัดติดต่อกัน โดยเขานั้นลงสนามเป็นตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็มทุกนัด ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาในปี สองพันสิบเก้า อิเลฟาฟานดี้คู่หูกองหลังของเขานั้นย้ายออกจากทีมมายังสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ด ทำให้ในปีนั้นยาขอบขึ้นมาเป็นกองหลังหมายเลขหนึ่งของทีม และได้ลงสนามครบทุกนัดทุกนาทีใน เอส ลีก สิงคโปร์ ด้วยผลงาน ยี่สิบสี่ นัดทำไป สอง ประตู โดยประตูแรกในอาชีพการค้าแข้งที่เขาทำได้นั้น คือประตูพาทีมบุกไปเอาชนะทางด้านของฮั่วกังยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่งเขานั้นทำประตูชัยในเกมวันนั้นด้วย เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า และในช่วงสี่นัดสุดท้ายของลีก เขายังได้รับความไว้วางใจจากเฮดโค้ชให้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมอีกด้วย ในขณะที่ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของทีมยังไลออนอย่างเต็มตัว เขาลงสนามครบทั้ง สิบสี่ นัดในลีก ทำไป สาม ประตู และสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมทุกนัดที่ลงสนามก่อนที่จะต่อเนื่องมาถึงปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ที่เจ้าตัวลงสนามไปถึง สิบสอง นัดทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเป็นปีที่ไม่ดีนักของเจ้าตัว เมื่อเจ้าตัวลงเล่นในเกม เอส ลีก สิงคโปร์นัดที่ เจ็ด ของฤดูกาล นัดที่พบกับแทมปิเนสโรเวอร์ เจ้าตัวต้องพบกับอาการบาดเจ็บจากเอ็นไขว้หน้าเข่าขาด ในนาทีที่ สี่สิบ ของเกม ซึ่งอาการบาดเจ็บในเกมนัดนี้นั้นทำให้ยาค็อปมาเลอร์ต้องปิดฉากในฤดูกาลนี้ไปเลย พร้อมกับทำให้เจ้าตัวนั้นต้องถอนตัวกับทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ในชุดที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เลื่อนมาแข่งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงฮานอยอีกด้วย ทำให้ตัวเขานั้นลงสนามในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้น ก่อนที่จะมาถึงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยาค็อปที่เพิ่งพักยาวจากอาการบาดเจ็บต้องเข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายและเรียกสภาพความฟิตให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิม กว่าเขาจะพร้อมลงเล่นในตัวจริง ต้องรอถึงนัดที่ ห้า ของฤดูกาล ในเกมที่ยังไลออนนั้นเอาชนะฮั่วกังยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นในช่วงกลางฤดูกาลในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวได้โอกาสย้ายทีมไปค้าแข่งยังต่างแดนครั้งแรก กับทางด้านของมาดูรายูไนเต็ด ทีมในศึกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกทำให้ปีสุดท้ายกับยังไลออนนั้นเจ้าตัวได้ลงสนามไปเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้น การย้ายมายังลีกอินโดนีเซียเป็นการย้ายมาในช่วงเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ของที่นี่ หลังจากมีการปรับเปลี่ยนปฏิทินการแข่งขันให้สอดคล้องกับทาง เอ เอฟ ซี โดยการย้ายมาอยู่กับสถานที่แห่งใหม่ มาเจอบรรยากาศใหม่ๆของตัวยาค็อปนั้น ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวของเจ้าตัวเลย เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงกับต้นสังกัดใหม่ได้ทันที ตั้งแต่นัดแรกที่เปิดฤดูกาล โดยการเล่นที่อินโดของยาค็อปนั้น บทบาทของเจ้าตัวถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิม จากตอนที่ค้าแข้งที่สิงคโปร์เขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นหลัก แต่พอมาที่นี่เขาได้รับหน้าที่ให้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่นั่นกลับทำให้เจ้าตัวนั้นเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และพัฒนาฝีเท้าของเจ้าตัวให้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยในซีซั่นล่าสุดที่เขาลงเล่นให้กับทีมมาดูร่านั้น เขาลงสนามไปมากถึง สามสิบสี่ นัดทำไป หนึ่ง ประตู ในเกมที่เอาชนะเปอร์ซิสโซโลไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสาม พร้อมกับพาทีมจบอันดับที่ สี่ ของลีกในฤดูกาลปกติ ทำให้ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์ในซีซั่นนั้น แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายตัวของยาค็อปนั้นไปไม่ถึงฝัน ในการคว้าแชมป์แรกในชีวิตโดยการแพ้เปอร์ซิสบานดุงในนัดชิงชนะเลิศ ทำให้ได้เพียงแค่การคว้ารองแชมป์อินโดนีเซียซูเปอร์ลีกาในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพียงเท่านั้น ก่อนที่ตัวของยาค็อปจะหมดสัญญากับทีมมาดูรายูไนเต็ด และเลือกที่จะมาหาความท้าทายใหม่ในชีวิตด้วยการย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศไทย กับทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด เพื่อพาทีมทวงความยิ่งใหญ่และพาทีมประสบความสำเร็จในการไล่ล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ส่วนผลงานของยาคอบมาเลอร์ในเกมระดับทีมชาตินั้น เขาเริ่มต้นด้วยการติดทีมชาติสิงคโปร์ในชุด ยู สิบเจ็ด ชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก แชมเปี้ยนชิพในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก และ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด แชมเปี้ยนชิพในรอบคัดเลือก และฝากผลงาน หนึ่ง ประตูในเกมที่แพ้ออสเตรเลียชุด ยู สิบเจ็ด ไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อสอง ในรายการ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปี สองพันสิบหก ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่แข่งในปี สองพันสิบห้า ทีมชาติสิงคโปร์ ยู สิบเจ็ด ของยาคอบมาเลอร์นั้น มีโอกาสพบกับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ โดยในเกมนัดนั้น ยาคอบมาเลอร์ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกม ก่อนเจ้าตัวนั้นจะขยับขึ้นมาเล่นในชุด ยู ยี่สิบ ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกที่แข่งขันกันในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบ ของยาคอบมาเลอร์นั้น มีคิวลงสนามด้วยกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ด้วย ที่ในชุดนั้นนำทัพโดยกฤษดากาแมน กรวิทย์ทัศสา ศิริโชคพาโส และเอกฤทธิ์ปัญญา โดยเกมนั้นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เอาชนะสิงคโปร์ ยู ยี่สิบ ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นยาคอบนั้นก้าวขึ้นสู่ชุด ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติสิงคโปร์ในปี สองพันสิบแปด ก่อนที่ในช่วงปลายปีตัวของยาคอบนั้นจะมีโอกาสติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ครั้งแรก ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี โดยเป็นการอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมก่อนไปแข่ง เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบแปด เขาเดบิวต์ในการเล่นทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมที่สิงคโปร์เปิดบ้านเอาชนะฟิจิไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด โดยยาคอบนั้นลงสนามเป็นกองกลางตัวรับครบ เก้าสิบ นาทีเต็ม ต่อด้วยเกมที่สองในนามทีมชาติในเกมที่เฉือนเอาชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด ซึ่งวันนั้นยาคอบลงสนามเป็นตัวสำรองตอนพักครึ่งและทำประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จอีกด้วยก่อนที่ในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ปี สองพันสิบแปด ในช่วงพฤศจิกายน เจ้าตัวของยาขอบนั้นมีชื่อติดทีมไปด้วย และได้ลงเล่นหนึ่งนัดในเกมที่แพ้ฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในฐานะตัวสำรองของทีม หลังจากนั้นยาขอบก็ได้ลงไปเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ลุยในศึกรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพรอบคัดเลือก ต่อด้วยบอลอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเหมือนกัน ในรายการเมอร์ไลออนคัพที่ทีมไทยนั้นนำทัพโดยกุนซืออย่างอเล็กซ์เดกามา ตัวของยาขอบลงเป็นตัวจริงในวันนั้นและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เขาสามารถพาทีมเอาชนะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคว้าแชมป์เมอร์ไลออนคัพปี สองพันสิบเก้า ไปครองได้สำเร็จ ต่อมาตัวของยาขอบนั้นก็ได้มีชื่อเป็นหนึ่งขุนพลลุยศึกฟุตบอลซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยมีเกมที่เขานั้นได้ดวลกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในยุคของอากิระนิชิโนะที่นำทัพมาโดย สาม สุบคอนเน็กชันทั้งสุภชัยใจเด็ด สุภโชคสารชาติ และสุรัตน์เหมือนตา โดยเกมนัดนั้นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นเจ้าตัวห่างหายจากเกมทีมชาติไปนานพอสมควร จากปัญหาของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการที่เจ้าตัวต้องรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น ก่อนที่ตัวของยาขอบนั้นจะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์รายการ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม Championship ในปี สองพั พันยี่สิบสอง และในรายการนี้เจ้าตัวก็ได้ลงสนามพบกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีอีกครั้งหนึ่ง ที่นำทัพโดยธีรศักดิ์เผยพิมาย อนุศักดิ์ใจเพชร คณะคำยกและวริชชูทอง โดยสิงคโปร์ ยู ยี่สิบสาม นั้นแพ้ไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ซึ่งหลังจากทัวร์นาเมนต์นั้นจบลงตัวของยาคอบได้ขึ้นไปสู่ทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่แบบเต็มตัว โดยนับตั้งแต่กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ทุกฟีฟ่าเดย์เลย เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมในระบบกองหลัง สาม ตัว เขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ในเกมรอบคัดเลือกรอบแรกที่สิงคโปร์ต้องพบกับทีมชาติกวม โดยเกมแรกที่เล่นในบ้านของสิงคโปร์นั้น ตัวของยาคอบมาเลอร์ เป็นคนทำประตูที่สอง พาทีมเอาชนะกวมไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และมีส่วนสำคัญในการพาทีมเข้ารอบที่สองต่อไปได้ด้วย ซึ่งก็ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยในรอบนี้ โดยยาคอบนั้นลงสนาม ห้า จาก หก เกม ซึ่งรวมถึงเกมที่พบกับทีมชาติไทยทั้งสองนัดด้วย โดยตัวของเขานั้นพลาดการลงสนามไปเพียงแค่นัดเดียว ในเกมที่แพ้ทีมชาติเกาหลีใต้คาบ้านไปแบบเละเทะด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อเจ็ด และตัวของยาคอบนั้นยังสามารถทำได้หนึ่งประตู ในเกมที่ทีมชาติสิงคโปร์เปิดบ้านเสมอกับทีมชาติจีนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสอง ซึ่งเขานั้นเป็นคนทำประตูตีเสมอในวันนั้น พาพลพรรคเมอร์ไลออนได้หนึ่งคะแนนสำคัญในศึกเวิลด์คัพรอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยยาคอบลงสนามให้กับทีมชาติสิงคโปร์ไปทั้งหมด สิบสอง นัด ทำไป สาม ประตูด้วยกัน จุดเด่นของยาคอบแมเลอร์เป็นกองกลางตัวรับที่สามารถถอยมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร มีความแข็งแกร่ง รูปร่างดี มีความขยัน มีจุดเด่นที่การแท็กเกิล การตัดสินใจในการเคลื่อนที่และเล่นบอล มีทักษะดีและด้วยส่วนสูงและร่างกายทำให้มีลูกกลางอากาศเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวอีกด้วย ในส่วนของความสำเร็จของยาคอบมาเลอร์ในเกมระดับสโมสรนั้น เขาพาทีมมาดูรายูไนเต็ดคว้ารองแชมป์อินโดนีเซียซูเปอร์ลีกาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และเคยพาทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี คว้าแชมป์เมอร์ไลออนคัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีก อย่างทางด้านของยาคอบมาเลอร์ กองกลางตัวรับคนใหม่ของทีมกิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใคร ก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ